ครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาซ่อมประกอบคอมนะครับอยู่กับร้านซ่อมคอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองนะครับมีนบุรีนะครับเช่นเคยนะเพื่อนนะนะครับเป็นร้านเดียวในโซนมีนบุรีนะครับที่รับติดตั้งนะครับแล้วก็แก้ระบบน้ำเปิดด้วยนะครับคือครบวงจรเลยนะครับ นะครับท่านไหนยังไม่เคยลองนะครับระบบน้ำเปิดเดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงแล้วนะครับก็น้ำปิดนี่ก็ราคาใกล้ใกล้เคียงเผลอๆจะแพงกว่านะครับสำหรับระบบ อ่าเมื่อเทียบกันนะครับกับระบบน้ำเปิดนะครับแต่ว่าแน่นอนนะครับ ระบบน้ำเปิดก็ต้องเย็นกว่าอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับรับประกันความเย็นนะครับเพื่อนๆแต่ว่าในเรื่องของอุปกรณ์นะครับเราคัดเกรดเอานะครับหมายถึงว่าเลือกอุปกรณ์เอานะอย่างเช่นตัวพัดลมนะครับเราเลือกได้นะครับไม่เหมือนระบบน้ำปิดนะ นะครับที่แบรนด์ดังๆแต่ละเจ้าเขาก็ เอาของเขามานะครับใส่ของเขามาให้นะครับแต่ของเรานี้ เลือกได้เลยนะครับเพื่อนๆเหมาะกับหลายๆท่านที่มีงบน้อยนะครับงบมากงบกลางนะครับแตกต่างกันไปเลือกได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาเพิ่มทีหลังได้นะครับอุปกรณ์นะครับเราที่สำคัญนะครับมันสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับระบบน้ำนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำยาได้นะครับทุกสีนะครับ ทุกสีทุกแบรนด์ทุกเจ้าใส่ได้หมดนะครับใส่ได้หมดเลยนะครับ นะครับแน่นอนนะครับเราต้องติดตั้งไปนะครับให้ดีนะครับให้มีระบบการถ่ายน้ำที่ดีนะครับมันก็จะไม่เกิดปัญหานะ ไม่เกิดปัญหาระยะยาวนะเพื่อนนะครับ บล็อกน้ำนะครับแน่นอนนะครับ ก็มีสองค่ายนะครับ นะครับ อันนี้เป็นของ เอ เอ็ม ดี นะครับอันนี้นะครับจะมีตัววัดอุณหภูมิด้วยนะครับสามสิบสามองศานะเพื่อนเห็นไหมอยู่ด้านล่างนะครับ ความแรงของปั๊มนะครับนะครับมันแรงกว่า ระบบน้ำ ปิดอยู่แล้วนะเพื่อนนะเพราะว่าปั๊มใหญ่กว่านะครับปั๊มเราก็เลือกได้อย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้เป็น ดี ห้า นะครับ ปั๊มใหญ่ๆนะครับโรเตอร์แบบ ลูกข่างนะครับใหญ่มากนะครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วหลายท่านอาจยังไม่เคยเห็นลองลองหาดูนะครับผมจะมีลงคลิปไว้นะครับตอนแกะปั๊มนะครับ ส่วนนะครับการออกแบบตกแต่งนะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับเราจะใช้ บล็อกน้ำนะครับแบบ เต็มระบบนะครับเป็นบล็อกน้ำสำหรับใส่การ์ดจอนะครับซึ่งตัวนี้ผม ต้องบอกว่าตัวนี้ผมทำโชว์ให้ลูกค้าดูนะครับผมจะถอดการ์ดออกถอดการ์ดเข้าตลอดนะครับแต่ถ้าเราใส่บล็อกน้ำแล้วเนี่ยมันก็ถอดยากนะครับนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยถอดแล้วนะครับอันนี้ผม เลยไม่ได้ใส่บล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้ดูว่าการ์ดจอซึ่งพัดลมนะครับหลายๆค่ายเดี๋ยวนี้มันก็เย็นๆแล้วนะครับแต่ว่าท่านไหนที่เล่นโหดๆนะครับก็สามารถที่จะใส่บล็อกน้ำได้นะครับ บอกได้เลยว่าการ์ดจอพอใส่บล็อกน้ำแล้วเนี่ยอุณหภูมินี้ลดไปถึงประมาณยี่สิบองศานะครับถึงสามสิบองศาเลยทีเดียวกันนะครับผม นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัว นะครับ พัดลมนะครับตัวหม้อน้ำแล้วก็ตัวอ่า การทำนะครับ นะครับ มีรายละเอียดนะครับของน้ำยาด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกเราเลือกแบรนด์ได้นะครับ แบรนด์ของน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ เราก็เลือกเอาว่าเราจะใช้แบบไหน นะครับ ส่วนปั๊มอย่างที่ผมบอกนะครับ เราเลือกได้นะครับสำหรับปั๊มนะครับ ที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้แบบแบรนด์ดังนะครับ หรือว่า นะครับนะครับ ตามงบเรานะครับผม แต่แนะนำถ้ามีงบเยอะนะครับ ก็เอาแบรนด์ดังไปเลยนะครับ ก็ทีเดียวจบนะครับ จริงๆระบบน้ำเนี่ยผมแนะนำเป็นถ้าเป็นปั๊มถ้าเราหาซื้อมือสองก็ได้นะนะครับ เพราะว่า มันการทำงานของมันแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับสำหรับปั๊มระบบน้ำเนี่ย ยิ่งมันหมุนความเร็วสูงนะครับ นะครับ พอถึงจุดความเร็วสูงมาแล้วนะครับ อ่าตัวรอบอ่าการทำงานเนี่ยมันอยู่ตัวนะครับ การใช้พลังงานเนี่ยจะลดลงแบบครึ่งๆเลยนะครับพ่วงภาคนะครับ สบายๆนะครับ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะว่ารอบสูงแล้วจะกินไฟไม่ใช่นะครับ ยิ่งสูงพอถึงจุดสูงแล้วเนี่ยมันจะ มันเหมือนจะฟรีอ่ะเพื่อนๆเอาง่ายๆเลย มันก็จะทำงานได้แบบต่อเนื่องยาวๆ แบบไม่ร้อนไม่กินไฟนะครับผม นะครับ แล้วก็การวางของตัวระบบนะเห็นไหมปั๊มผมจะวางไปตรงนั้นเลย อ่าพัดลมระบายนะพัดลมระบายความร้อนได้นะ สบายๆเลยนะ ส่วนนะครับ ส่วนเรื่องของพัดลมนะครับนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็ ใช้แบบนะครับ มีรีโมทนะครับ ปรับได้เลย นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะครับ ปรับได้นะครับ หรือจะปิดนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับผมเห็นไหมปิดได้เหมือนกัน นะครับ แต่ชุดของของแรมเนี่ยมันเป็นชุดคำสั่งของบอร์ดนะครับผม นะครับ เราก็ใช้คำสั่งของบอร์ดปิดได้นะเห็นไหมฮะ เปิดนะครับ เนี่ยนะ ตัวน้ำยาเป็นสีฟ้านะครับผมเป็นสีฟ้านะครับ แต่พอเราเปิดแสงก็อาจจะสี ดูเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าโดยจริงๆแล้วเป็นสีฟ้านะครับ ประมาณนี้ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สอบถามทักทายกันมานะครับผมนะครับ การ์ดจอนี่แบบใส่ได้แบบยาวสุดๆเลยนะครับผม ตัวนี้ใส่ได้แบบเหลืออีกเยอะนะครับผมการ์ดจอเนี่ย ตัวนี้ก็ว่ายาวแล้วนะนะครับ ตัวนี้เดี๋ยววัดวัดให้ดูนะ นะ นะครับ เนี่ยเห็นไหมได้อีกนะครับได้อีก เยอะๆอยู่ สบายๆนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเคสที่มันใหญ่นิดนึงนะครับสำหรับทำระบบน้ำนะครับ ว่า ผมแนะนำนะครับที่ว่าใหญ่นะครับ นะครับ เพราะว่ามันจะใส่ได้นะครับ ทุกบอร์ดนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆนั่นเองเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดพวกอุปกรณ์เพราะว่าระบบน้ำเนี่ย ยิ่งกว้างก็ยิ่งดีนะครับเคสนะครับมันก็จะยิ่งโชว์อุปกรณ์แล้วก็ดูดีสำหรับ
อ่าป๋องเท่าไหร่อันนี้
มุมมองของผมนะครับผม เนี่ยครับ
เอาเท่าไหร่
แป๊บนะฮะ เอาร้อยห้าสิบพอครับ